สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับจะมารีวิวตัวชุดบะหมี่หยก ลูกชิ้นรวมมิตรนะครับ MK กันนะครับ ก็หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ อ๋อเขาบอกว่า only at 7 เลยนะซื้อที่เซเว่นเท่านั้นนะครับ วิธีการกินเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับ คือต้มทุกอย่างนะครับ ให้สุกดีก็คือกินได้เลย โดยส่วนผสมเนี่ย จะมีแยกเป็น บะหมี่หยกนะครับ มีลูกชิ้น MK แล้วก็มีผักนะครับ นี่ตรงนี้เลย ก็อย่าลืมเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับก่อนนำมาใช้แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ โอเค น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ นี่มีกระเทียมเจียวให้ด้วยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ โดยผมเนี่ยจะลวกผักก่อนนะครับ ก็ลวกในน้ำเดือดนะ ก็พอทุกอย่างเนี่ยสุกดีเราก็จะ เอาขึ้นนะครับ ใส่จานกันเลย เดี๋ยวจะมาจัดเรียงให้ดูนะครับ ตอนเสร็จแล้ว เราจะใส่เส้นหลังสุดนะ เพราะตัวเส้นเนี่ยจะมีแป้งๆนะครับ เราไม่ต้องการตัวแป้งให้ลงไปในส่วนผสมอื่นๆของเรานะครับ น้ำเดือดจัดเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปได้เลยครับ นี่โอ้โห MK เขาเด็ดที่ลูกชิ้นกับน้ำจิ้มนะครับ นี่ ก็ลวกนะครับ ลวกให้ร้อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเอาขึ้น เนี่ยของเราสุกดีแล้วก็ไม่นานครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว โอเคครับ โอ้ยยากนิดนึงครับ โอเค ใช้ตัวช่วยนะครับ ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะใส่บะหมี่หยกลงไปได้เลย บะหมี่หยกเนี่ยก็จะมีแป้งนะ แนะนำว่าให้ใส่สุดท้ายไม่งั้น เดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยจะไปเกาะกับผักของเรานะครับ เราจะใช้เวลาคนเนี่ยไม่นานนะ พอเส้นสุกดีก็คือเอาขึ้นได้เลย ก็ถ้าเกิดว่าต้มนานเกินไปเนี่ย ตัวเส้นก็จะเละนะครับ หน้าตาน่ากินมากนะครับ ตอนนี้ โอเค สักนิดนึงครับ ให้ บะหมี่หยกของเราเนี่ยสุกดีนะครับ ตอนนี้ก็สุกดีแล้วนะครับ นี่น่ากินมาก จัดจานกันเลยนะครับ ไม่อยากเชื่อนะว่าจะมีวันที่ สะดวกขนาดนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าตาตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะโรยกระเทียมเจียวที่เขาให้มานะครับ คือว่าสะดวกมากเลยนะ มีทั้งกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้พร้อมเลยนะครับ โอเค น่ากินมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ MK นะครับ วิธีการกินนะครับก็คือ เริ่มจาก เอาลูกชิ้นก่อนนะครับ จุ่มในน้ำจิ้ม MK นะครับ แล้วก็ อร่อยสุดยอดมากครับ เหมือนไปกินที่ร้านเลย บะหมี่นะครับ ใครจะกินเปล่าๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มเล็กน้อยก็ได้นะ แต่ผมจะให้ดูนะครับอันนี้ เป็นแบบบะหมี่คลุกกับกระเทียมเจียวเนี่ย รสชาติดีมาก เส้นเหนียวนุ่มเด้งนะครับ อร่อยสุดๆไปเลย ลวกเองก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ก็รสชาติดีมากครับ แนะนำเลยนะครับ ผักกรุบกรอบอร่อยมาก แนะนำนะ ก็มีขายที่เซเว่นนะครับ ราคาประมาณ60 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ